มีที่ไหนใครก็ทำกันอย่างที่นี่ มีคณะ คุณแม่บุญสมเป็นปรุงวิทย์นี่แหละรับสืบทอดงานบุญที่สำคัญนี้ ไว้ เป็นสมบัติถาวรของพระศาสนาประจำวัดเกตุมดี ทำให้บุตรธิดาลูกหลาน
นี้เป็นวันมาฆบูชาครับผม วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ที่นี่ วัดเกตุมดีศรีวรารามนะครับ และภาพที่เห็น ก็คือการแห่ผ้า นะครับ ซึ่งจะมาห่มองค์พระบรมธาตุเกตุมวดีนะครับ ซึ่งมีหลายผืนมากๆนะครับ ผืนประธานก็ที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับ ได้นำลูกหลานสร้างบารมีอธิษฐาน นะครับ บูชาองค์พระบรมธาตุเกตุมวดี และคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับ บูชาองค์พระบรมธาตุเกตุมวดี และคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับ สืบอายุพระพุทธศาสนานะครับ เสียงที่เราได้ยินเป็นระยะระยะก็คือ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนนะครับ นะครับและก็สลับกับเสียงสาธุสาธุนะครับโอ้โหชื่นใจมากๆวันนี้ผมมาทุกปีแหละครับที่วัดเกตุมดีนี่นะก็จะมีการห่มผ้าพระธาตุอย่างน้อยสามครั้ง นะครับก็คือวันพระใหญ่นะครับก็คือวันอาสาฬหบูชาวิสาขบูชามาฆบูชานะครับเป็นต้นครับ อันนี้ก็นำภาพบรรยากาศบุญกุศลบารมีนะครับสืบอายุพระพุทธศาสนา มาถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ พระพุทธศาสนา มาถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ นี่แหละครับเห็นทุกท่านแต่งชุดขาวนะครับก็คือ มาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ดิถีปริวาสนะครับพระสงฆ์ก็อยู่ปริวาสกรรมนะครับ ประมาณสามร้อยกว่าองค์ได้นะครับปีนี้ บรรยากาศครับเสียงสาธุดังสนั่นหวั่นไหว ร่วมบุญกันครับตามกำลังศรัทธานะครับ ภาพชื่นใจมากเลยครับวันนี้ทั่วไทยไปกับ Big Ass ก็นำภาพเป็นสิริมงคลนะครับ มาฝากทุกๆท่านนะครับขอความเจริญรุ่งเรืองโชคดี ร่ำรวยนะครับสมความปรารถนาทุกประการจง มีถึงทึ่ง ท่านทุกๆท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการทั่วไทยไปกับ Big Ass เป็นอย่างดีนะครับและอีกสามรายการที่ดังๆของ Big Ass นะครับ ก็แวะมาทำบุญก็ได้นะครับที่วัด เกตุมดีศรีวรารามนะครับสมุทรสาครนี่เองครับขอบคุณและสวัสดีครับ บุญสำเร็จด้วย การรักษาศีล บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิต ให้เกิดปัญญา เรียกว่าทานศีลภาวนา เรียกว่าทานศีลภาวนา โยมต้องทำให้ครบทั้งสาม